Kärcher สวัสดีครับ สำหรับวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอทำการ unbox นะครับหรือว่าแกะกล่องตัวเครื่องนะครับ รุ่นนี้เป็นเครื่องขัดที่ใช้สำหรับงานขัดบนเคาน์เตอร์หรือบนบันไดนะครับ ชื่อรุ่นมันคือ BD สิบเจ็ดทับ ห้า C นะครับอ่ะตัวเครื่องครับแกะกล่องออกมาครับ จะมีคู่มือมาให้นะครับ ในคู่มือเนี่ยก็จะมี หลายภาษานะครับ ในหน้าแรกของคู่มือเนี่ยก็จะเป็น อุปกรณ์ของตัวเครื่องที่มีนะครับ ลูกค้าสามารถเช็คอุปกรณ์ของตัวเครื่องได้ที่หน้าแรกนี้เลยนะครับ ชื่อรุ่นของมันคือ BD สิบเจ็ดทับ ห้า C นะครับ เป็นเครื่องขัดสำหรับงานเคาน์เตอร์ ขัดเคาน์เตอร์ ขัดบันไดนะครับ ในกล่องครับมีตัวเครื่องนะครับ นี่คือลักษณะนี่คือตัวเครื่องครับผมนะครับ นอกจากตัวเครื่องก็จะมีตัวแปรงไนล่อน ซึ่งเป็นแปรงสีแดงมาให้หนึ่งชิ้นนะครับ นอกจากตัวแปรงไนล่อน จะมีตัวแผ่นจับหนามเตยมาให้อีกหนึ่งชิ้นนะครับ ทีนี้วิธีการใช้งานตัวเครื่องครับ ถอดสายไฟออกนะครับ ตัวสายไฟเนี่ย จะมีตัวจุดสำหรับไว้เหน็บสายไฟนะครับ ในกรณีที่เราม้วนสายเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ สีเหลืองๆตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะต้องอยู่ปลายสายของสายไฟ แบบนี้นะครับ เมื่อเราม้วนสายไฟในการเก็บเครื่องสุดปลายสายไฟเราจะใช้ตัวนี้เป็นที่เหน็บ เห็นไหมครับ นะครับ เวลาจะใช้งานครั้งต่อไปก็ดึงแล้วก็ คลายสายไฟออกนะครับ ที่ตัวสายไฟจะมีอุปกรณ์มาให้ตัวหนึ่งครับ เป็นเครื่องมือ เป็นประแจหกเหลี่ยมตัวเล็กตัวนี้นะครับ ซึ่งจะเหน็บอยู่ตรงบริเวณสายไฟ จะมีที่เหน็บไว้เป็นยางๆแบบนี้ นะครับ ตัวประแจตัวนี้ไว้สำหรับไขน็อต เพื่อล็อกตัวหนามเตยและตัวแผ่น ขัดสกอตไบรท์แบบนี้นะครับ วิธีการติดตั้งของตัวแปรงทั้งสองแบบนะครับ หงายเครื่องขึ้นลักษณะนี้เราจะเจอตัวแป้นรับที่เป็นรูปหกเหลี่ยมนะครับ ใช้ตัวแป้นรับของตัวแปรงขัดไนล่อนที่เป็นหกเหลี่ยมเหมือนกันเสียบเข้าไปลักษณะอย่างนี้นะครับ ให้ดูอีกที นะครับ ตัวน็อตจะมีแหวนมาหนึ่งตัวนะครับ เราเอาน็อตกับแหวนใส่เข้าไปด้วยกันนะครับ แล้วเอาตัวน็อต ร้อยเข้าไป ที่รูกลาง ไขยึดด้วยประแจที่มีมาให้ครับประแจหกเหลี่ยมนะครับ เวลาไขไม่ต้องแน่นมากครับ แค่ตึงๆมือก็พอแล้วนะครับ แค่นี้พอนะครับ ทีนี้เวลาใช้งานตัวเครื่องครับ ตัวนี้คือด้ามจับตัวเครื่องออกแบบมาให้เราจับได้สองมือนะครับ ตัวนี้ไขออกได้ด้วยการบิดที่จับตัวนี้ ลักษณะนี้เพื่อที่เราจะได้จับสองมือแบบนี้ในท่าทางการขัดปกตินะครับ เมื่อเราปรับระดับที่เราต้องการแล้ว ล็อกครับล็อกให้มันแน่นด้วยการหมุนกลับมาด้านนี้ เวลาหมุนก็ไม่ต้องแน่นมากครับแค่ตึงมือพอแค่นี้พอแล้วนะครับแค่นี้พอแล้วไม่หลุดแล้วนะครับ ทีนี้ ตัวเครื่อง การควบคุมของตัวเครื่องเนี่ย บริเวณนี้จะมีสวิตช์หนึ่งตัวครับ และตัวปรับความเร็วรอบนะครับตัวนี้เนี่ยการทำงานของมันเนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบรอบไปจนถึงสี่ร้อยห้าสิบรอบ นะครับ สวิตช์ตัวนี้ใช้ปิดเปิดเมื่อเราเปิดสวิตช์ครั้งแรกตัวเครื่องจะยังไม่ทำงานนะครับเมื่อเราเริ่มบิด volume ตรงนี้ ตัวเครื่องจะเริ่มทำงานแต่หนึ่งร้อยรอบนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบรอบ สองร้อยห้าสิบรอบ สามร้อยห้าสิบรอบและความเร็วสูงสุดคือสี่ร้อยห้าสิบรอบครับ อ่าสำหรับงานขัดล้างนะครับปกติเราใช้ความเร็วรอบประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าจะเอาให้สังเกตง่ายที่หนึ่งดูที่สเกล ตัวนี้ดีกว่านะครับหนึ่งร้อยห้าสิบรอบสองร้อยห้าสิบรอบสามร้อยห้าสิบรอบแล้วก็สี่ร้อยห้าสิบรอบ ถ้าต้องการให้แปรงหยุดนะครับมีทำได้สองวิธีคือบิดมาที่ศูนย์ หรือใช้วิธีการปิดสวิตช์ครับ ตัวแปรงก็จะหยุดทันทีนะครับ ถ้าทางการขัดเวลาเราจับให้จับลักษณะนี้นะครับ แบบนี้ เปิดสวิตช์บิด นี่คือท่าทางการขัดนะครับที่ถูกต้องนะครับ นะครับ หรือถ้าเราอยากจะปรับตัวนี้ออกไปอีกเพื่อการจับ ให้ได้มุมกว้างขึ้น เราใช้วิธีการ ปรับมาอีกด้านหนึ่งเลยตรงข้ามกันเราจะได้แรงกดมากขึ้นในการขัดนะครับ นะ ทีนี้ ในเรื่องของการใช้ตัวแผ่นจับหนำเตยนะครับ เเราจะต้องมีแผ่นสกอตไบรท์ก่อนนะครับสกอตไบรท์เนี่ย ถ้าซื้อ ในขนาดของสกอตไบรท์ที่เท่ากันกับตัวนี้เนี่ยก็ได้นะครับ หรือถ้าจะเลือกความคุ้มค่าครับเราซื้อเป็นแผ่นใหญ่ก็ได้นะครับ แล้วใช้วิธีการตัดเอานะครับลักษณะคือใช้ตัวนี้เป็นแบบในการวัด นะครับ หนึ่งแผ่นใหญ่เนี่ยขนาดแผ่นขัดอยู่ที่มาสิบแปดนิ้วเนี่ยเราจะได้ประมาณหนึ่งแผ่นสองแผ่นสามแผ่นสี่แผ่นแล้วก็ห้าแผ่น นะครับได้ความคุ้มค่ามากกว่านะครับ เมื่อเราตัดเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตัวหนำเตยเนี่ยเวลาจับยึดกับตัวแผ่นสกอตไบรท์จะใช้เหมือนตีนตุ๊กแกครับ บริเวณนี้ นะครับ วางปิดลงไปเลย แค่นี้อยู่แล้วนะครับไม่หลุดแล้วนะครับอ่าทีนี้วิธีการติดตั้งตัวหนำเตยเข้าไปที่ตัวเครื่องนะครับเหมือนเดิมครับ หงายเครื่องขึ้นครับ คลายน็อตออกน็อตหกเหลี่ยมโดยใช้ประแจหกเหลี่ยมที่มีมาให้นะครับ น็อตค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับเพื่อความมั่นคงในการไขยึดนะครับอาจจะต้องใช้ เวลาในการหมุนนิดนึงนะครับ เอาแปรงไนลอนออกครับ ที่หนำเตยก็มีแป้นรับเป็นหกเหลี่ยมเหมือนตัวเครื่องครับ ใส่เข้าไปนะครับ น็อตเข้าที่กลาง รูของตัวที่เบ้ารับที่เป็นหกเหลี่ยมนะครับ หมุนเข้าไปด้วยมือก่อนนะครับ หลังจากนั้นใช้ประแจหมุนล็อกเหมือนเดิมครับไม่ต้องแน่นมากครับแค่ตึงมือก็พอแล้วนะครับถ้าแน่นเกินไปเนี่ย อาจจะทำให้เกลียวมันเสียหายได้นะครับ ประกบแผ่นลงไปนะครับ ลักษณะนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะลองวิธีการขัดบริเวณบันได นะครับเป็นการโชว์สักนิดหน่อยนะครับ ผมถนัดจับท่านี้นะนะครับผมก็จะล็อกไว้แบบนี้ เนื่องจากเครื่องตรงนี้มีขนาดหน้ากว้างเนี่ยอยู่ที่สิบเจ็ดเซน มันก็จะเหมาะกับพื้นผิวที่เป็นบันไดหรือเป็นบนโต๊ะเคาน์เตอร์นะครับเนื่องจากเครื่องขัดที่ขนาดใหญ่เนี่ยมันไม่สามารถขึ้นไปขัดบนบันไดหรือขึ้นไปขัดบนโต๊ะได้ ตัวนี้จึงทำมาตอบโจทย์ในเรื่องของการขัดพื้นและพื้นที่เป็นบันไดแล้วก็โต๊ะโดยเฉพาะนะครับ เปิดสวิตช์ครับตัวเครื่องยังไม่ทำงานครับนอกจากเราจะหมุนตัว volume ที่ปรับรอบความเร็วนะครับ แบบนี้ นะครับตัวเครื่องเคลื่อนที่ได้ง่ายครับเพราะว่ามีล้อ ช่วยในการเคลื่อนที่ให้ง่ายนะครับ ถ้าเราอยากจะเพิ่มแรงกัดแรงแรงกดของตัวแปรงครับเราออกแรงกดที่ตัวด้ามจับได้เลย ตัวเครื่องก็จะเพิ่มแรงกดนะครับตัวเครื่องรองรับการลงน้ำหนักได้หลายกิโลนะครับผม ลักษณะนี้ ใช้เสร็จ ปิดวอลลุ่มมาที่เลขศูนย์ครับปิดสวิตช์ ครับและนี่ก็คือทั้งหมดของเครื่องขัดพื้นหรือเครื่องขัดบันไดหรือขัดเคาน์เตอร์รุ่น BD สิบเจ็ดทับ ห้า ซี ครับผมสวัสดีครับ